เรื่องต่อเนื่องอีกเรื่องนึงครับก็คือเรื่องของกรณีที่ สมาชิกซีกฝ่ายค้านนะครับในวันโหวตเลื่อนมติ ปรองดองเข้ามาในที่ประชุมสภาครับก็ปรากฏว่ามีสสซีกฝ่ายค้านไปลุมล้อมสสซีกฝ่ายค้านของท่านเองแต่ต่างพรรคนะครับก็คือพรรคมาตุภูมิพลเอกสนธิบุญยรัตกลิน พรรคเพื่อไทยและสสนะครับก็ได้มีการพูดคุยกันครับแม้ว่าพรรคอื่นๆจะไปยื่นต่อประธานสภาให้สอบประมวลจริยธรรมของสสซีกฝ่ายค้านบางคนแล้ว พวกเราก็มองอย่างนี้ครับว่าในวันนั้นเนี่ยถือว่าซีกรัฐบาลสสของซีกรัฐบาลหลายร้อยท่านนะครับมีความเป็นผู้ดีตามแบบฉบับสากลของรัฐสภาทั่วโลกอย่างยิ่ง ทั้งๆที่ลูกพรรคประชาธิปัตย์กลับใช้อากัปกิริยากิริยาเช่นนั้นและดูไม่ให้เกียรติอะไรเลยกับสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นสภาที่มีเกียรตินะครับและถือเป็นยุคตกต่ำทางจริยธรรมของสภาอย่างยิ่งในยุคที่มีผู้นำฝ่ายค้านชื่อนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับซึ่งต่างจากสมัยท่านชวนหลีกภัยอดีตนายกรัฐมนตรีท่านก็เป็นทั้งผู้นำในสภาเป็นทั้งอดีตผู้นำฝ่ายค้านในสภาครับก็มีความสุภาพแล้วก็มีการยกไม้ยกมือกันตามระบบครับไม่ค่อยมีการไปฉีกเอกสารกันกลางสภาลุกขึ้นตะโกนโวกเวกโวยวาย น้อยมากนะครับแต่ว่าในยุคนี้ดูเหมือนจะไร้ระเบียบวินัยครับ วันนี้ขอเรียกร้องไปยังหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านนะครับผู้นำฝ่ายค้านในสภาครับท่านควรจะวางกฎเกณฑ์เรื่องมารยาทในสภาให้มากกว่านี้ ส่วนสสซีกฝ่ายรัฐบาลนะครับหลายท่านก็ไม่เห็นด้วยกับการปฏิบัติตนของสสซีกฝ่ายค้านหลายท่านครับก็จะร่วมกันลงชื่อในสัปดาห์หน้านะครับเพื่อให้สภาผู้แทนราษฎรได้สอบประมวลจริยธรรม ว่าการประชุมสภานั้นรูปแบบที่เขาต้องการและพอใจในซีกฝ่ายค้านควรจะเป็นอย่างไร และก็ขอเรียกร้องให้รัฐสภาครับนำเทปบันทึกภาพบันทึกเสียง มาพิจารณาด้วยนะครับเนื่องจากผมก็นั่งใกล้อยู่กับจุดเกิดเหตุด้วยในวันประชุม ตกใจครับที่ตกใจเพราะว่าไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะมีเสียง อากับอากับกิริยาของสสสุภาพสตรีซึ่งแลดูสง่าเรียบร้อย แล้วก็เคยเป็นเสนาบดีเนี่ยนะครับแต่ในความเป็นจริงในการแสดงออกวันนั้นปรากฏชัดจากโทรทัศน์แล้วก็วิทยุด้วยเสียงเนี่ยนะครับ ไม่น่าเชื่อครับว่าจะแสดงตัวตนของท่านที่แท้จริงออกมานะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเรียกร้องไปยังซีกฝ่ายค้านครับถ้าวันนี้ท่านไม่เคารพสภาความแตกแยกเกิดในสภาข้างนอกก็จะเกิดความวุ่นวายด้วย